เพิ่นเป็นลูกซ้ายเก่าเจริญครับพี่ ลูกซ้ายเก่าเจริญแม่เพิ่นเป็น ลูกพญาหงส์ครับ
ลูกพญาหงส์
แม่เพิ่นออกจากไอ้คอกของเสียตออุทัยอะครับ
โอ
อยู่ทับทันนะครับ
้ ครับ
ครับ คือพ่อเพิ่นแม่เพิ่นกับบ่ได้ใหญ่ปานนี้หรอกครับ แต่ว่า นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของควายโดยการส่งลูกเนาะครับ การจ่ายลูกของเพิ่นกับอัศจรรย์จังซี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เชิญพี่หลานหล่าไปเบิ่งชมลูกเพิ่น3ตัวแรกอยู่ฟาร์มสถาพรฟาร์มนะครับ ควายตัวนี้อัดแน่นไปด้วยพันธุกรรมแฝงนะครับ ที่เหมาะกับการปรับโครงสร้างควายอีสานบ้านเฮา ทั้งลักษณะหน้าเขากระดูกโครงสร้างครับ ใจลูกมาอัตลักษณ์3อ่องรอครับ ลูกเพิ่น ตัวผู้ตัวแรกอะครับ เจ้าตองหนึ่งเนี่ยครับ คือ สามารถเฮ็ดประกวดย่างสนามได้สบายๆเลยครับ แล้วก็มีน้องพลอยสวยครับ ที่แรกเกิดออกมา 87 เซนจากแม่บ้านๆ แม่บ้านๆควายเงินหมื่นเลยครับ ที่แบบจ่ายลูกมา
โอ้พี่น้อง
87 เซนแล้วตอนนี้ ยังไม่ถึงเดือนความสูงปลาไป 95 เซนครับ ประมาณ 15 มือครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร
ความสูงตอนนี้อยู่ที่
173 บวกครับ
อายุอยู่ที่
3 ปี 3 เดือนครับ 3 ปี 2 เดือนครับ
โอ้พี่น้องว่าได้เห็น
ก็เลยอยากให้ พี่หลานหล่ามา แต่มาไทยพ่อให้พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวเลือกในการบีดในการผสม
ขออะไรเราทางแม่ครับ
เราทั้งแม่กะ แม่เพื่อนเป็นลูกพญาหงส์ครับ
ที่มีความสูงอยู่ที่
153 ครับ แม่เพื่อนกับยูฟาร์มครับ คือเสี่ยเจมส์เนี่ยครับน้องเจมส์เนี่ยครับไปขอแบ่งจากพี่ต่อควายไทยมาจากทับทันเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับ เป็นควายสาวมาเลยครับ แม่เพื่อนเนี่ยเป็นลูกพญาหงส์ ย้ายเพื่อนเนี่ยตอนนี้อยู่กับเสี่ยต่อทับทันครับ
พี่ต่อควายไทย
แม่ครับต่อควายไทยครับ เจ้าของบักเพชรอุทัยอะครับ
ครับ
ครับผม พอมาเลี้ยงกะได้ลูกตัวแรกเป็นเจ้าโชคบุญชู ตัวนี้ครับ น้องกับฟูมฝักอยู่ฟาร์มบ่คอยได้เอามาออกซื้อปันใดครับ ที่นี่พอถ้าเพิ่นเริ่มเป็นเบา หน่อยแล้วก็เลย อยากเอามาลองยางสนามเบิ้งครับ
มีคนมาขออะไรราคาป่ะครับ
มีครับ มีคนมาขออะไรราคาครับ
ก่อนอื่นเริ่มต้นพี่น้องครับหลานที่ถามซื้อพี่คือฟาร์มซื้อพอพันแต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ถามหลานขออนุญาตให้พี่น้องรู้จักได้ครับที่ไปที่มาแล้วก็ซื้อพี่น้ำครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไล่ก่อนนะครับเนาะให้น้องซ้ายเจ้าของฟาร์มเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ เจ้าของสถาพรฟาร์มครับ
ใช่ครับใช่ครับลูกเก่าเจริญครับ
ดีใจป่ะครับ
ดีใจอยู่ครับ
ชื่อพ่อพันธุ์เราชื่อ
เข้าสนามไหมก็ครับ
ยังครับล้อเข้าสนามครับตอนนี้
เข้าสนามยักรอบแล้ว
เข้าสนาม3 รอบ 4 รอบครับตกรอบครับ
โหตัวนี้หาตัวจับยากเด้อ พี่น้องครับเดี๋ยวหลาลาคิดว่าตัวนี้หาตัวจับยาก อีกหนึ่งตัว ตะกี้ไปโยใสคือว่ามีข่าวให้พี่น้องได้เห็นทางสื่อโซเชียลครับ
โชคบุญชูผมไม่ค่อยได้ออกสนามเพราะว่ามันฟันมันหลุดเร็วครับพี่ ฟันคู่แรกเนี่ยหลุดตั้งแต่2 ปีกับเดือนนิดๆนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกสนามครับ มันสิแบกน้ำหนักตลอดแบกอายุตลอดครับ
ตอนนี้ฟันจะโคแล้วครับ
ผมก็เลยไม่ค่อยไป ฟัน2 คู่ครับ3 ปี 2 เดือนครับ
ตอนนี้ลูกนี้ขอกจักโตแล้วครับ
ลูกในคอก3 ตัวครับ
ที่ทับไปแล้วจักโตครับ
ทับ5 ตัวครับล้อออกอีก2 ตัวครับใกล้ออกแล้วครับ
อ่อนซ่อนหลายหลานลามากหนีบ่ออกเลยเห็นขอทั้งทายครับเดินไปเลยให้พี่น้องเห็นครับนี่คือหนึ่งอีกตัวเจ้าเพชรบุญชู เจ้าโชคบุญชู เบิ้งครับ ฝากไว้น้ำครับอีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเร็วๆนี่ นะครับช่องทางเบิ้งได้ทีของลาล่าครับเดี๋ยวลาล่าที่ไปตามติดที่ขอกนะครับ